สวัสดีครับผมอนุชิตแฮมเตอร์นะครับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำกลุ่มที่เปิดตัวไร้สายของ JEMAR เนี่ยนะครับ ปลายปีนี้คิดว่าจะเป็นปีที่ผมจะเปิดตัวไร้สาย JEMAR เนี่ยเกือบทุกรุ่นแล้วก็ทุกรูปแบบเหมือนยี่ห้อหรือว่าแบรนด์ดังๆกันเลยนะครับปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่ไร้สายมาแรงนะครับ ปีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าจะมาแนะนำกันนะครับวันนี้ขอเปิดตัวนะครับเริ่มต้นเนี่ยหลากหลายมากเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันว่ามีอะไรบ้างครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ผมจะลองไล่คร่าวๆดูก่อนนะครับอย่างนี้เป็น สว่านแต่เป็นรุ่นไขควงกระแทกนะครับนี่ฮะกระแทกเดี๋ยวผมจะลองสมรรถนะให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นที่เป็นสว่านปรับ torque นะครับแรงบิดสูงแบบ quick แบบ keyless ด้วยนะครับตรงนี้จะเร็วนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นปืนไฟฟ้านะครับซึ่งให้พลังสูงยิงได้ถึงลูก เอฟ ห้าสิบ เลยนะครับแม็กคู่ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูครับว่าแรงขนาดไหนครับ ครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหินเจียสี่นิ้วนะครับหรือว่าบ้านเราเรียกลูกหมูเนี่ยแหละครับนะครับงานดีไหมครับตรงนี้ดูสติกเกอร์ก็สวยนะครับจับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นกบไฟฟ้าสามนิ้วนะครับใส่ถ่านตรงนี้ใส่แบตตรงนี้นะครับ แล้วก็ เหมือนสว่านไฟฟ้าเราเนี่ยแหละครับจะยกไปทำที่ไหนก็ได้ไม่ต้องมีสายไฟนะครับ ตามมาด้วยเป็นเลื่อยมือถือนะครับรุ่นนี้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลหกนิ้วครึ่งมันจะขนาดเดียวกับกลุ่มแท็กซอนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวใส่แบตด้วยเช่นกันนะครับไร้สายนะครับมีมือจับงานดีครับตัวนี้ ถัดมาตัวนี้เป็นเลื่อยองศาแปดนิ้วนะครับสำหรับงานที่ไม่ใหญ่มากแล้วก็ยกไปทำบนตึกหรือว่าเคลื่อนย้ายหน้างานเนี่ยนะครับก็จะสะดวกนะครับใส่แบตเตอรี่ไร้สายเช่นกันไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ สำหรับไร้สายทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสิบแปดโวลต์นะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ว่าเราจะมีแบตรองรับสามขนาดใช้ด้วยกันได้นะครับตัวนี้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ถัดมาก้อนใหญ่ขึ้นมาก็ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็เป็น สี่พัน มิลลิแอมป์คือแอมป์ต่างกันก็คือใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับก็คือมีความจุของแบตได้มากขึ้นนะครับ ครับเมื่อมีตัวเลือกแบตให้สามไซส์ให้ท่านเลือกเลยนะครับเราก็มีตัวชาร์จด้วยเช่นกันตัวชาร์จก็มีเลือกสองแบบเช่นกันนะครับชาร์จปกตินะครับก็ชาร์จรุ่น สองพันเจ็ดร้อย นะครับรุ่นนี้ก็ชาร์จความเร็วปกติแต่ถ้าชาร์จเร็วขึ้นก็จะเป็นรุ่น เก้าพัน นะ เอ็กซ์ พี พี เก้าพัน จะเละอย่างสมมุติตัวนี้ชาร์จสองชั่วโมงตัวนี้จะเหลือหนึ่งชั่วโมงอะไรทำนองนี้นะครับจะก็มีตัวเลือกชาร์จอีกนะครับให้ชาร์จเร็วขึ้นเป็น charger นะครับ ครับเดี๋ยวเราทดลองตัวนี้เป็นตัว Impact นะครับเหมือนไขควงไร้สายดีๆเนี่ยแหละครับตัวนี้ผมใช้กับอ่าอันนี้เป็นไม้ประดู่นะครับครับเดี๋ยวผมจะอัดสุดตัวความยาวนี้เลยนะครับลองดูนะครับ ตัวนี้ความยาวประมาณสองนิ้วนะครับ ครับอัดตลอดไม่หยุดนะครับได้เลยเดี๋ยวลองถอนดูครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะมีกระแทก Impact นะครับแรงใช้ได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรารุ่นสามนิ้วอัดจมไม้ตัวนี้เลยนะครับลองดูนะครับอัดต่อเนื่องไม่หยุดนะครับ เนี่ยครับอันนี้ ทะลุไปข้างล่างหน่อยครับ เนี่ยครับสามนิ้วนะครับอัดลงไปนะครับ ไม้บางร้าวเลยครับ ควันขึ้นนะครับอย่าไปจับนะครับตอนนี้ร้อนมากนะครับตรงนี้ ครับถ้าเกิดว่าท่านมีแบตแล้วนะครับท่านเพียงแต่เปลี่ยนนะครับสมมติท่านซื้อเครื่องเปล่าไปนะครับเราก็เอา ตัวสมมุติเราจะมาใช้กับเครื่องกบไฟฟ้านะครับง่ายดายครับเราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ครับสมมุติว่าท่านจะยกไปใส่นอกหน้างานหรือว่าสนามหญ้าครับลองดู ครับเดี๋ยวเอาเครื่องใสออกมาเอามาเป็นเครื่องเลื่อยกันดูบ้างอันนี้เครื่องเลื่อยเนี่ยตัดไม้ บางๆเช่นไม้แผ่นนะดีนะครับเพราะว่าความหนาเต็มที่ก็อยู่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ไม่เกินนะครับครับเราก็มาเสียบเข้ากับตัว อ่าเนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็น เลื่อยแบบมือถืออย่างเงี้ยง่ายไหมครับปลดล็อกด้วยนะครับตัวนี้เขาจะมี safety กดธรรมดาไม่ลงนะครับเดี๋ยวผมจะมีรีวิวรายละเอียดแต่ละตัวอีกทีนะครับ ครับเสียงจะเบามากนะครับตัวนี้เสียงจะเบามีเบรกนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูเครื่องถัดไปอันนี้จะเป็นเครื่องเจีย นะครับหรือว่าลูกหมูบะเรานะครับในนี้น่าจะขายดีนะครับตัวนี้แล้วก็นิยมกันนะครับ นะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ใบนะครับ ครับอันนี้เป็นตัดองศาแปดนิ้วนะครับ ครับเดี๋ยวลองตัด ไม้ประดู่เมื่อกี้นี่ดูนะครับ อืมมีเลเซอร์นะครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับอันนี้ใบเป็นใบเดิมของเขาเลยนะครับ ซื้อถ่านก้อนเดียวหรือว่าสองก้อนใช้ได้กับทุกเครื่องเลยนะครับ ลองลูก เอฟ สามสิบ กันดูก่อนนะครับ เอฟ สามสิบ นี่ก็เท่ากับปืนลม เอฟ สามสิบ บ้านเราแล้วนะครับ ครับยิงไม้เนื้อแข็งกันเลยอันนี้เป็นไม้ประดู่นะครับลองดูนะครับ ไงครับแรงครับมิด แรงมากครับตัวนี้หัวจมสบายครับเนี่ย เอฟ สามสิบ ยิงทะลุออกมาเลยนะครับอันนี้จริงๆไม้หนาประมาณเกือบเกือบสามสิบ ไม่ใช่ว่าเอาลูก เอฟ สามสิบ แล้วมายิงบนไม้หนายี่สิบไม่ได้นะครับ เราต้องยิงให้เต็มไม้เลยนะครับอ่าทีนี้ถ้าผมจะลองเอา เอฟ สามสิบ ยิงลงบนตรงนี้นะครับ เนี่ยครับอันนี้ลงไปเต็มสามสิบนะครับ จมไหมครับจม ไว้ใจได้เลยครับตัวนี้เรื่องความแรงนะครับ ครับผมก็เป็นคลิปที่ผมพยายามเอาไร้สายเนี่ยครับคิดว่าราคาน่าจะย่อมเยานะครับในเมืองไทยเนี่ยแล้วก็ แล้วก็เทียบกับคุณภาพที่คิดว่าจะทำตลาดที่ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับให้ท่านเนี่ยได้นำไปใช้กันโดยเฉพาะ ดี ไอ วาย เนี่ยน่าจะเหมาะสมมากๆนะครับลองดูครับเดี๋ยวจะมีรีวิวในแต่ละตัวหรือแต่นะในละเครื่องมือเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าราคาตัวไหนบ้างผมก็ยังไม่ได้เคาะราคาแต่ว่าอยากจะมาแนะนำให้เห็นก่อนครับว่ามาแล้วนะครับสำหรับไร้สาย JEMAR เรา หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม